สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะ มาทำ เมนูใหม่ของอาทิตย์นี้กันครับ ซึ่งก็คือห่อหมกปลาแซลมอนเนาะ ส่วน ผมผมไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครอยากรู้แบบสูตรหรืออยากรู้อะไรจริงๆจังๆอ่ะก็สามารถ inbox ถามมาได้นะครับผม ซึ่งหลักคร่าวๆก็คือผมจะทำให้ดูว่า เหมือนหน้าตาเมนูอาหารใหม่ของอาทิตย์นี้เป็นยังไง เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากหั่นปลาแซลมอนครับ โอเคครับ ซึ่งเราใช้ปลาแซลมอนนะฮะ เราใช้นิดเดียวเนาะ ผมไม่ได้ใช้เยอะเพราะกระทงอันเล็กนิดเดียว ผมซึ่งผมจะใช้ นิดเดียวจริงๆ โอเคฮะ ได้เท่านี้มา นี่นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาผักกาดขาว ที่เราลวกแล้วใส่ไว้ข้างล่างก่อน เสร็จแล้วใส่ปลาแซลมอนนะฮะ สไลด์ไปเลย นะ โอเค ได้ปลาแซลมอนแล้วนะฮะ จากนั้นเราใส่แซลมอนที่สไลด์ไปนะฮะ ใส่ตามความชอบเนาะ ซึ่งผมก็จะใส่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ลงไป ตามด้วย ตะไคร้ ตะไคร้นิดนึง แล้วก็ เกลือสโมคครับ เกลือลมควันเนาะ แล้วก็ สูตรพริกแกง ห่อหมกของเรา ง่ายๆครับเมนูนี้ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะยกใส่ถาดกันฮะ เดี๋ยวเราก็ย้ายห่อหมกเข้ามา อืม โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะ steam นะครับ หรือนึ่ง ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวสิบนาทีเรามาดูกันดีกว่า ถ้าเป็นที่บ้านเราใช่ไหมครับ เวลาทำใหม่ตะไคร้ เราจะซอยซอยด้านนี้ แต่ว่าของที่นี่เขากินไม่ได้ เราต้องมากรีดตรง ตรงก้านมันข้างบน เสร็จแล้วเราถึงจะซอย มันทำให้กินได้แล้วก็ หวานด้วยครับ นี่เราจะย่างแซลมอนกันแล้ว พอแซลมอนได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ ตะไคร้ที่เราซอยนะครับ เพิ่มความหอม ให้เขา ใส่ตะไคร้เข้าไป เสร็จแล้ว เราก็ใส่ ถ้าเป็นที่บ้านเราเนี่ยจะดีกว่าแต่ที่เนี่ยเราไม่ค่อยมีสด เราใช้ ใบมะกรูดแห้งครับ ขยำเลยขยำแล้วก็บีบอย่างนี้ แล้วเราก็โรยไปนิดนึง เพิ่มความหอมให้แซลมอนฮะ นะครับ โรยเกลือนิดนึง พริกไทย เป็นอันเสร็จครับ เราได้แล้วเราก็จะมากลับแซลมอนกัน อืมหนังกรอบครับ สวยงาม โอเค เรียบร้อยครับ อืม เราไปจัดจานลงกันเลยดีกว่านะครับ โอเค โอเค ขอเอาช้อนก่อนแป๊บนึง มา เอากะทิที่เราทำไว้นะฮะ แต่งหน้าเฉย อืม ตามด้วยพริก โหระพา สีเหลืองนิดหน่อย เสร็จครับผม ทีนี้แล้ว มาดูของหวานนี่ผมทำดีกว่านะครับ เป็นช็อกโกแลตโดมนะฮะ ก่อนที่เราจะประกบโดมเนาะ เราแต่งหน้า แต่งหน้ามันก่อน ผลไม้ แคนตาลูปนิดหน่อย สร้างสีสัน ข้างในเป็นไอศครีมฮะ ไอศครีม แมคคาเดเมีย โอเค เรามาประกบโดมกันดีกว่านะ โอเคครับ เสร็จแล้ว เสิร์ฟคู่กับ ซอสอ่ะ เนี่ยซอสกะทิ เราราดข้างบนให้มัน ให้ ช็อกโกแลต melt นะฮะ นี่เราจะมาทำตอร์ติญ่าครับ ทำ chicken wrap วันนี้ ไม่ได้ทำขายวันนี้ พอดีไปเดินตลาด ก็เลยเห็นแล้วก็ นึกขึ้นได้อยากกินครับ ต้อง อุ่นตัวแป้งสักหน่อย พร้อม ในไส้ของ chicken wrap นะฮะ เรา เราทำฮะ ผมหมักไก่ คือสูตรนี้คือคล้าย เค เอฟ ซี เลย ไก่กระปุกฮะ คือเอาไก่ไปใส่ในแป้งที่ผมผสมพิเศษไว้ ปิดฝา แล้วก็เขย่าครับ เขย่า จากนั้นเราจะเอาไปทอดกัน เขย่าเขย่า อืม เสร็จแล้วไปทอดนะ มันมาเริ่มห่อกันเลยฮะ โอเคซอสสูตรพิเศษ ลงไปก่อน ตามด้วยผักสลัด นิดหน่อย มะเขือเทศ นะฮะ ผักไม่ค่อยมีเยอะฮะเรากินเนื้อ เราชอบกินเนื้อกันเยอะ ไส้กรอกลมควันฮะ ใส่นิดหน่อยจากนั้นใส่ไก่ ไก่ชิ้นใหญ่ๆไปนะ ต้องตัดนิดนึง อือฮึ ใส่ไปเลย จากนั้นก็ห่อฮะ
ไก่เน้นๆนะ
ไก่เน้นๆ ชิ้นแรกผ่านไป เรียบร้อย หลังจากนั้นก็หั่นลงจานครับ ข้าวเย็นของเราวันนี้ เนื่องจากกินอาหารไทยทุกวันเนาะฮะ กินไก่ทอดมั้ง คิดถึง เค เอฟ ซี เลย เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ น่ากินไหมเอ่ย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเราสองคนนะฮะ อาจจะมีสลับ มาร์คบ้าง ยินบ้าง แล้วแต่ว่าใครจะมีโอกาสได้ถ่ายนะครับ เราก็จะสลับกันไปเนาะ ส่วน อี พี หน้านะครับ เราจะทำอะไร เราจะไปที่ไหน อย่าลืม กด Like กดแชร์ กด Subscribe เราให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ